สวัสดีฮะก็วันนี้เนี่ยเป็นการฉลองอุ้ยนี่เรียกว่าเป็นฉลองแบบว่าความยิ่งใหญ่ของพี่ตั๊กสวัสดีครับ
บ่นอะไรกันเนี่ย
พี่ตั๊กสวัสดีครับนี่ พระเอกพระเอก
บ่นอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราถ่ายอยู่ลูกกิ๊บเปิดครับพี่ตั๊กสวัสดีครับ
อ่ะ โอเคคลิปเปิดนะ
พี่ตั๊กโคตรเท่เลยครับ
มึงไหวปะเนี่ยมึงผอมมากเลยเนี่ยฮะ
ตัวเท่านี้อยู่แล้วครับพี่ไม่เคยโตเลยครับ
เหรอ อะไรกันวะ
ครับสวัสดีครับ
ใครเนี่ย
ไม่ใช่ทีมงานพี่ไม่ใช่เมียผม ทีมงานทีมงานครับทีมงานพี่เป็ดครับ
ไม่เอาค่าตัวนะ
เนี่ย
ไม่เอาค่าตัวเลยนะ
ผมชอบพี่ตั๊กมากเลย
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยม
นะครับพี่
เดี๋ยวเจอกันเฮ้ยเนี้ยบ
ได้ครับพี่
อ้าวทำไมเนี้ยบยังอ่ะ
เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีแล้วครับ
มือไม้แข็งกันเนี่ย
ผมผมสวัสดีนะครับ
ไอ้เนี้ยบมันมีช่องอยู่
ผมรู้แล้วนี่พี่เนียบนี่ผมจำได้เลย
คนตามอยู่เท่าไหร่นะพันห้าคนเนี่ยเออ เออ
ต้องเอ้ยจำนวนมันลดไปเยอะแล้วพี่เมื่อกี้
เออโอเคโอเคไปไปไป
ได้ครับดักได้ครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับก็อย่างบอกว่าวันนี้มันเป็นการฉลองความยิ่งใหญ่ครับคือฉลองแปดล้านซับของพี่ชายผมซึ่งมันโหมันมัน very good มากจริงๆมันมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันมันดี
ไม่ไม่ต้องเสียบไม่ต้องเสียบ
อ๋อไม่ต้องเสียบเหรอโอ้ยเฮียโคตรเฉมเลย ขับเวฟมาก่อนไงเชื่อไม่ต้องมีเสียบไป เอาขึ้นดิรอเฮียเลยอ่ะมันจะเดินไง
ขับได้ใช่ไหม
ขับไม่ได้มั้งเอาถือไม้ด้วย อย่าไปล้มนู้น ไอ้ยิ่งดูเขาเข้าโกดังผมที่เครื่องบินโดรนบินที่กูบินให้ดูเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะ เราต้องขับมอเตอร์ไซค์เป็นโดรนไหม
ไม่ไม่ไม่
ต้องขับมอเตอร์ไซค์อ๋อพี่ต้องขับมอเตอร์ไซค์เป็นโดรนนะ
อะไรไม่แล้ว
มา
อ่ะมา ชิวๆนะรายการก็อย่างนี้ก็บอกว่าเราชิวๆแล้วเออช่วงนี้คุณผู้ชมน่าอาจจะอาจจะคิดถึงนะครับที่แบบว่าไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้ถ่ายเลย YouTube จริงๆว่าก่อนหน้านี้นี่คือแบบเอาตรงๆแอบแบบไม่รู้จะจะถ่ายอะไรจะยังไงดีความแบบว่าเขาเรียกว่าไงความแบบว่ามันแอบคิดเยอะอะแบบไอ้ถ่ายมาจะดีป่ะวะไอ้ถ่ายอย่างงี้คนดูจะดูป่ะวะถ้าถ่ายอย่างงี้คนดูแม่งจะโอเคป่ะวะอะไรอย่างเงี้ยมันคิดเยอะสุดคิดเยอะคิดไปคิดมา กูไม่ถ่าย จบอยู่บ้านก็เลยไม่ได้แล้วนี่ก็เลยกล่าวว่าเอ้ยขอพี่ชายมาแบบขอเอ้ยขอถ่ายเบื้องหลังนะแบบบรรยากาศอะไรเงี้ยคุณผู้ชมได้ชมว่าแบบผมชอบนะผมชอบผมชอบเวลาแบบเราได้เห็นความแบบว่ากว่าจะเป็นแบบว่าภาพที่เราเห็นออกบนบน YouTube ที่แบบว่าเขาตัดต่อออกมาแล้วเนี่ยมันโหแม่งมาลังมากนะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นฉลองแปดล้านซับนี่ถือว่ายิ่งใหญ่มากครับที่บอกว่าวันนี้เนี่ยมีผู้ร่วมฉลองแปดล้านซับแล้วกันเนาะก็มีทั้งหมดแปดคนผมเป็นหนึ่งในแปดมีตัวผมนะครับ Edwin หนึ่งคนแล้วก็พี่กายกายหงิดพี่ปิมปิมคุงพี่บี้เดอะสกาแล้วก็สไปเอสพีดีพี่ตั๊กบริบูรณ์พี่พีทยังกู ไอ้เหี้ยกูขาดใครไปคนวะ เฮ้ยกูนับไปนับมากูขาดใครไปคนวะไอ้เหี้ยไม่ได้นะเอาใหม่เอาใหม่ดิ
พี่เป็ด
ไม่พี่เป็ดไม่เล่นไม่มีพี่เป็ดไม่มีพี่เป็ดอ่าอย่าเพิ่งเริ่มใหม่ใหม่พี่กายกายหงิดใช่ไหมพี่ปิมปิมคุงเอ่อแล้วก็เอ่อ
พี่
ลุงเอ
ลุงเอ
อ่าขาดลุงเอไม่ได้เลยลืมคนนี้ลืมได้ยังไงเนี่ยไม่ได้นะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะบอกว่าอย่างที่บอกว่าคลิปนี้น่าเป็นเบื้องหลังนะที่เราได้เห็นบรรยากาศนี้แล้วเจอพี่ตั๊กแล้วโอ้ดูตัวจริงเขา friendly นะผมผมก็คิดอยู่แล้วว่าเขาต้องเหมือนในกล้องเชื่อว่าเขาจะต้องเป็นคนที่เหมือนในกล้องมากๆก็ไปเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวรอดูบรรยากาศกันแต่ว่าจะพยายามไม่เข้าไปกวนมากแล้วกันนะครับเพราะว่ากองถ่ายเขาค่อนข้างใหญ่แล้วอย่างที่บอกว่าเขามีกล้องจับค่อนข้างหลายมุมผมกลัวว่าเดี๋ยวพอดีตัวเราหรือน้องเนี่ยเข้าไปยุ่มย่ามแล้วกันว่ามันไป ติดฉากเขาแล้วบางทีเขาถ่ายกองใหญ่แล้วเวลามันมันเคลียร์มันต้องเคลียร์ถ่ายใหม่ซึ่งมันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาไม่อยากให้เขาวุ่นวายนะครับดูโกดังนี้ก่อนอันนี้อันนี้คือโกดังที่วันนี้เรานั่งทานข้าวกันนะครับทั้งนั่งทานข้าวด้วยแล้วก็นั่งพูดคุยกันด้วยเพราะว่าจริงๆเนี่ยพี่เป็ดนัดมาเก้าโมงนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงจะครึ่งแล้วเนาะเก้าโมงจะครึ่ง
เป็นรถมือสอง
เออแต่เออกูเออนะแต่รถมือสองไว้อะรถเยอะชิบหายเลยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือรถทีมงานด้วยรถพวกเราด้วยแล้วก็รถพี่ๆทุกคนที่เขามาวันนี้ด้วยนะครับอันนี้ให้ถ่ายให้ดูดิอันนี้คือที่แบบว่าวันนี้ที่เราจะแบบพักผ่อนรอก่อนจะชิวๆวันนี้เขาเรียกว่าห้องพักผ่อนนักแสดงดูดีอะนัดเก้าโมงผมถึงเก้าโมงเป๊ะๆเอ้ยก่อนเก้าโมงนิดนึงได้มั้งไอ้เหี้ยตอนมาถึงเขาบอกว่าโอ้ยพี่แบงค์ไม่ต้องห่วงไม่สายพี่พี่คนที่สองไอ้เหี้ยเอาแล้วไงเป็ดเล่นกูแล้วผมถามเริ่มกี่โมงอะเขาบอกสิบเอ็ดโมงไม่ใช่แล้วมั้งนัดกูเก้าโมงเริ่มสิบเอ็ดโมงเหี้ยแปลกๆบอกว่าวันนี้น่าจะสนุกแต่จริงก็สนุกทุกเทปอยู่แล้วเรามันเกินแข่งแดกเกินเจ้าภาพอยู่แล้วไอ้ป้าสวัสดีครับป้าสวัสดีครับนี่ไงเจอดาราหน้าหล่อเราไงหนุ่มเกาหลีแข่งครับแข่งครับผมแข่งฮะไปรู้ไหมเกมนี้แข่งอะไรรู้ไหม
นี่ แข่งด้วยป่ะ ไปสืบมาแล้ว
จริงเหรออะไรคร่าวๆได้ไหม
เออ เขาบอกว่าเหมือน Who Are You อี พี หนึ่ง
Who are you อี พีหนึ่งเดี๋ยวนะ
ใช่เนี่ยสืบจากคนเนี้ย
จริงเหรอ Who are
เดี๋ยวสืบต่อเดี๋ยว
เออสืบไม่ได้ดิ
เรียกไปหลัง หลังร้านแล้วมัดเก้าอี้
ไม่ผม ไล่ถามไม่มีใครยอมบอกเลย
มัดพี่ต้องมัดเก้าอี้
มัดเออเออว่ะ
มัดกับเก้าอี้แล้วก็อาวุธมีไหม
เออ ไม่มีไม่ต้องเอาไม้เนี่ยตีขาก็พอเดี๋ยวไอ้ไม้ไอ้พวกนี้นี่กัดการเลย
กู กูต่อเขาเมื่อกี้เขาเผยมาแล้วเหมือน
เออเออ
Who Are You อี พี หนึ่งแล้วก็มีการแพ้กลับบ้านกันก่อนแต่เขาต้องบอกว่าตายเร็วมาก
อ๋อ อ๋อ ตายเร็วมาก
ใช่ผมก็ตกใจเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเรามาเก้าโมงแล้วเราตายตายแบบสมมติสมมตินะตายเที่ยง
ผมว่า
แปลว่าเรากลับบ้าน
เขาบอกตายเร็วมากนี่ผมคิดว่าเก้าโมงครึ่งน่าจะไปแล้ว
ไปเร็วไป
ผมมาลุ้นลุ้นอยู่เนี่ยอยากเข้าไปดูมากเลย
เร็วไป อ่าเอออยากดูเหมือนกันครับอยากดูเหมือนกัน
อันนี้ว่าจะเดินไปเดินแอบดูอยู่นะ
เฮ้ยพี่แอบแอบดูแล้วใหญ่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 มากใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากอลังมาก
เออ ใหญ่นะใหญ่นะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออแล้วไปต่อไปฉลองเท่าไหร่เราต้องฉลองเท่าไหร่
ผมเหรอผม
ขอไปต้องนี่ไปสิบกว่าแล้วมั้งดูแล้วเนี่ย
ผมเลิกเลิกฉลองแล้วครับทุกคน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันขึ้นไวเกินเอ้ย
เอ้ย
ไว้เดี๋ยวมาฉลองกันนะครับนนท์
โหแม่ง พอเจอใกล้แล้วหล่อเลยอ่ะหล่อแบบหล่อทะลุเลยอ่ะ
ครับ เฮ้ยขอบคุณครับ
เฮียไม่ไม่อยากยืนด้วยยืนแล้วหมองอ่ะ
ไม่บอก
ไม่ ไม่ดีเลยอ่ะอย่างเงี้ยไม่ดีเลยขอบคุณมากไปครับขอบคุณครับไม่กลัวแล้วครับขอบคุณมากครับน้องชายผมครับอ่าอันนี้คือห้องพักนักแสดงของแท้ไง
เป็นเรื่องนะ
เอ๊ดีครับสวัสดีอีกรอบครับขออนุญาตครับ
ไม่เหนื่อยเลยเหรอเนี่ย
ไม่เหนื่อยครับพี่ไม่ได้ฮะอุตส่าห์ได้มาร่วมฉลอง
เข้ามือวอกทั้งวันเลยเนี่ยมึงไม่เหนื่อยเลยเหรอเนี่ย
ไม่พี่
จริง
เอาไปถึงว่าผมอย่างผมไม่ได้เจอพี่พี่นะนี่พี่ตั๊กที่ผมไม่เคยเจอนะ
เอ้ยไม่เป็นไร
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
เออหากูได้กูว่างกูไม่มีงานแต่กูขอฝ่ายเขาว่ากูเนี่ยจอดรถมาเนี่ยสิบนาทีกว่าแล้วยังเดินวอกพูดเลยเนี่ยคือเอาไหมเสี้ยนไม้เหรอ
ไม่ใช่พี่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าผู้ที่ถ่ายครับจะไม่รบกวนจะไม่รบกวนได้ครับเดี๋ยวต้องรีบถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อนได้ครับ
ฮะ นี่ผีจ่อปากให้มึงพูดเลยมึงพูดเก่งมึงเหี้ยยิงเดินเองสองคนเนี่ย วกทั้งวันเจอใครไอ้เหี้ยถามทั้งวัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ อ่ะดีอ่ะดีอ่ะดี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 เด็กสู้ชีวิตดี
ครับผม
เออเออเออเก่งดีเก่งดี
เอ้ยได้ละแค่นี้ได้ได้ฟุตแล้วดีละปิดปิดคลิปเลยวันนี้ต้องถ่ายแล้วได้แล้วครับพี่ละ
ไอ้
ปิดคลิปเลยคลิปนี้
เดินวอล์กทั้งวัน
ขยันขยัน ไอเด็กคนนี้มันสู้กันโอเคครับพี่โอครับ
มึงดูดมาปะเนี่ย มึงเดินไม่หยุดเลยนะ
โอเค
อย่าให้รู้ว่าตอนเล่นเกมมึงนิ่งหลับนะมึงเจอกูด่านะมึงเดี๋ยวก่อน เออ
เฮ้ยไปต่อ
ก็เลยพี่ เหี้ยเนี่ยโชว์กล้าม มันพี่โชว์นะแล้วเข้าไป บอกให้พี่โชว์ทำไมเนี่ย เหี้ยอะไรของมันเนี่ยไอ้พี่
เอาเอาเนื้อผมเนื้อเป็ดเสื้ออยู่ที่ถอดเสื้อโชว์กล้าม ถอดทำไม
คุณกันครับ เพื่ออะไร ตอนนี้เขาวัดหุ่นกันอยู่
เออเฮ้ยพี่
เขาวัดกันอยู่
เพื่ออะไรเนี่ยพี่ไม่รู้แม่งเหมือนกัน
ดูหุ่นดูหุ่นเขาดูหุ่นกันดูหุ่น
ถามทั้งวัน
แล้วพี่เอาพี่เอาเขาได้เหรอ
กูเนี่ยจะนั่งพัก ไอ้เหี้ยนี่ก็วอล์กทั้งวันวอล์กนั่นแหละไอ้นี่ก็จะโชว์กล้ามเฮ้ยมึงเฮ้ย รายการอะไรกันเนี่ย ไม่คุ้มไม่ปวดหัวเลยโชว์กล้ามเหรอเนี่ย
ไอ้พี่กับกูเนี่ย เอาอะไรมาโชว์พี่
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปไงดูดิ แต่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 โชว์นกกี่โมงพี่ วันนี้ฉันโชว์นกกี่โมง
วันนี้วันนี้มีโชว์
ฉลองแปดล้านซับ
วันนี้มีโชว์เดียวครับ
ความยิ่งใหญ่ของพี่
วันนี้วันนี้โชว์โชว์ลอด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 ไฟ
แล้วดูเด็กไปเล่นอีกแล้วแล้วล่ะเป็นเป็นพิธีกรอีกแล้วไม่ลงเล่นด้วยกันนะ กระโดดลงห่วง ดูแล้วถ้าแต่งตัวเงี้ยไม่ใช่พี่โดด พวกผมโดด พี่เอาดีเอาดียากเนี่ยเอางี้
ไม่ไม่ยาก
เทียบกับ Free Fire อะไรเหนื่อยกว่าเอางี้ดีกว่าเอาตรงๆเลย
วันนี้ไม่เหนื่อย
จริงเหรอ
วันนี้มีแอร์ให้
ไม่เอาตรงนี้พี่ไม่ได้อยากให้พี่แอร์พี่แอร์ก็ได้
ไม่เหนื่อยไม่วิ่งไม่วิ่งจริง
จริงเหรอ
วันนี้ไม่วิ่งเลย
บ้าอลังการขนาดไม่วิ่งจริงเหรอ พี่บ้าไฟโดดผ่านผมไฟ
แปดเมตร
โอ้ยไอ้เหี้ยปลูกผมมาหัวเหอะไม่หายนะกลับไปโกนสกินเฮดอีก เอาดีพี่รักกลัวไหม
ไม่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยจริงๆไม่เสียว
แต่รักกลัวไหมหวาดเสียว อ้าวได้บอกไปเปียกด้วยจริงไหม
มึงจะมึงจะเปียกหรือเปล่าไม่รู้
พี่บังคับอยู่แล้วดิมันมีเลือกได้ด้วยเหรอ
ไม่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 ทุกคนไม่ทุกคน
อ๋อไม่ทุกคน
ไม่ทุกคน
เลือกบางคน
คนที่เข้ารอบลึกจะเปียก
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่มึงไม่น่าถึงหรอก
เฮ้ย
กลับไว้
ทุกเทปอ่ะผมเคยบอกพี่แล้วว่าบางเทปผมบอกพี่ว่าให้ผมแบบ
วันนี้มาไวนะวันนี้มาไวที่หมาย
พี่ถามว่าผมสิบห้าทีเดี๋ยวผมให้พี่ตีสี่ก็ได้เหรอเนี่ย
ไม่ต้อง ไม่ไม่วันนี้วันนี้
ใกล้ใกล้
วันนี้ได้หกโมง
ไม่ใช่คนใกล้เลยใกล้มาก
ไกลป่ะไกลป่ะเดี๋ยวเอาให้วันนี้หกโมงเดี๋ยวไทเปอร์ก่อน
สิบนาทีสิบนาที ได้พี่ได้ครับเรื่อง อ่ะเสื้อ
รีวิว
เสื้อครับ
อันนี้ใส่กลับเลยปะ
เสื้ออะไรกลับพี่เป็ดให้กลับเลยครับ เพราะเป็นเสื้อแบบว่า นี่ด้านหน้า First class อะไรเนี่ย
เอาว่ะเอาว่ะ
อุ้ยได้ก่อนใครด้วยกลัวไปประมูลต่ำๆแล้วสองสามพันหรอวะ
แต่ละคนคือได้เสื้อไม่เหมือนกันสี
เหมือนกันคนละสี
อ๋อ
เหรอเหี้ยเสื้อคุณคุณนะเสื้อคุณคุณนะเหมือนสังกัดเราเลย
เหมือนกูใส่เสื้อ เอ เอ อ่ะ
คนเลย
มาก็เดี๋ยวดูบรรยากาศครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันแล้วเดี๋ยวสักพักนึงก็เริ่มนะครับตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดกันแล้วเพราะว่าไม่นานก็จะเริ่มนะครับ
เดี๋ยวรอดูบรรยากาศเบื้องหลัง
ใช่ เราดูบรรยากาศกันไป พี่ไปเข้าน้ำผู้หญิงเลย
ไม่กูอะไรช่างใจกูควรเข้าห้องน้ำผู้หญิงเลยไหมห้องน้ำผู้ชายเต็ม
เอาดิพี่เอาเลยเอาอะไรพี่ชาย ผมสัญญาว่าที่พี่ถ้าพี่เข้าไปผมยืนบล็อกให้เลย เฮ้ยพี่เข้าน้ำผู้หญิงนะเว้ย
โอ้ยแย่ว่ะพี่แย่ว่ะ
เฮ้ยพี่เข้าน้ำผู้หญิงนะเว้ย
ใน Roblox ใน Roblox พี่เข้าในเกมในชีวิตจริงพี่ก็ยังเข้าอีก
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ คนหลังสุดเลยเนี่ย
สุดท้ายเลยนะฮะ
แล้วยืนคอยอยู่เนี่ยหน้าคอยแอร์เนี่ย นี่หน้าไหม้ไปแถบนึงก็เนี่ย
ร้อนมาก นี่อันนี้คืออันนี้คือเกมด้วยหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในเกมด้วย
เออจะเป็น ฮะ
ใครทนไหว
ไม่น่าจะใช่แล้วมั้ง แม่งจะเป็นขวานฟ้าหน้าดำแล้วกูตอนนี้
มาก็เมื่อกี้เกมแรกครับเราเริ่มมาแล้วก็คือจริงแล้วก็เปิดตัวทุกคนแบบว่าเล่นกันสนุกเลย ดูเองก็นี่อย่างที่บอกว่าเป็นการเลี้ยงฉลองฮะเราก็ชิวๆกินขนมกินพิซซ่าแล้วลูกเอนี่เป็นไงลิฟต์ปะล่ะ เฮ้ยเอาดีๆเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วก็มันก็ยังมีห้าใบนะครับตรงนี้เออมันก็มีห้าใบนะให้ดูเยอะ
มีฮะ
ได้แล้วเกมนั้นมันก็มีตอนนี้เห็นว่าพี่พีทยังกูโดนบทออกที่แน่คือตอนแรกเรามีแปดคนตัดพี่พีทไปแล้วหนึ่งเหลือเจ็ดตอนนี้เหลือแค่เจ็ดคนเกมวันนี้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็รอเบรกก็เดี๋ยวเข้าเกมต่อไป
ไปกลับไปพักนะครับ
ปัญหาคือเจ็บใจมากนะไอ้เหี้ยพี่กูมาเข้าฉากเดียวเทคเดียวไอ้สัตว์กลับบ้าน
ไม่มาไกลขนาดนี้อยู่แค่นี้มามาแป๊บเดียว ยูทูบเบอร์ไม่รักผม ผมจะดิสผมจะทำเพลงดิสยูทูบเบอร์
เฮ้ยไอ้โหอันนี้ดีนะอันนี้ดีนะ
ทุกคนหมดเลย
ไอ้ไม่เกี่ยวผมดิ
เอาไม่เกี่ยวเอาไม่หมด
ผมไม่ได้บวชพี่ ไม่บวชพี่ไม่บวชไม่บวชพี่ชาย
กลับแล้วครับเดี๋ยวกลับแล้วครับ
ผมชอบพี่อยู่ครับผมชอบ
เอาพี่กลับแล้วเหรอ
สองรอบแล้ว
ถ่ายรูปกับพี่ก่อน
ได้เลยได้เลย
ไม่ได้เลย
นี่ขอถ่ายรูปด้วยครับ
ก็ได้บาดแผลมาฮะ
บาดแผลได้แบบปัญญาอ่อนมากครับตอนเปิดตัวไปย้อนดูฮะ
นักบอลนักบอล
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกินยาด้วยว่ะนักบอล เฮ้ยเฮ้ย ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
ถามอยู่ว่า
แล้วมึงไปดูตอนตอนเปิดตัวไม่เห็นไหนที่กูจุกจับท่ามันเจ็บเข่าอะไม่กล้าออกอาการไอ้เหี้ยอาย ไอ้สัตว์เลือด ตอนแรกก็ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรมันซึมๆวะเอาไปจับอ้าวเลือดไอ้สัตว์
เอา
ถ้าเราไข่เจียวหมูสับก็ลอกแต่นึกไม่ถึง
นี่มันไม่คิดได้มันก็กว้างหน่อย
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นกูมึงจะรู้มันกดดันไหนมึงรู้หัวกูวิ่งเลยเว้ยตอนเขาตอบกันสามคนแล้วกูวิ่งเลยเว้ยกูไม่ดับ
มันกดดันเพราะคนอื่นเขาได้คะแนนเยอะ
ใช่เพราะเราก็คิดด้วยเหี้ยเมนูดีๆไม่ก็ไป
ไข่เจียวหมูสับผัดมาม่า ผัดไทยกุ้งสดเมนูร้านตรงคอมเหรอพี่ไปตอบอะไร พี่ไปตอบอะไรข้อแรกพี่ตอบอะไร
ข้าวผัด
โอ้โห
เอาไปเลย เอาไปเลย
สิบห้าอันดับสิบห้าไข่เจียวหมูสับ
มึงจะพูดกูเสียดายทำไมกูรู้อยู่แล้ว
ไข่เจียวหมูสับ
ไม่ได้เลยนะเออเช็คไปแล้วด้วยไข่เจียวหมูสับ แม่งทำไมกูต้องไข่เจียวหมูสับไปเชี่ยอย่างง่ายๆเลย
เจ็บใจไม่พอเจ็บเข่าอีก
เออเหี้ยเจ็บใจบอเจ็บเข่าเลือดออกไอ้สัตว์เลย แม่งเจ็บใจนะเออลายเต็มที่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้กลับนะครับเพราะว่าอยากอยู่ดูพี่ๆก่อนนะครับเหลือพี่ปิม เหลือพี่ปิมเอ่อสไปน้องไปนะครับแล้วก็พี่กายนะครับแล้วก็เออเหลือพี่ปิมเอ้ยเหลือพี่ปิมพี่ไปพี่กายแล้วก็พี่ตั๊กสี่คนสุดท้ายเดี๋ยวเราดูกันว่าเกมสุดท้ายใครจะนี่แล้วเดี๋ยวผมอยู่ดูด้วยแล้วเราดูด้วยกัน
พี่กาย แล้วพี่เชียร์ใคร เอาละทีนี้จะเป็นผู้เชียร์ละ
ตอนนี้สี่คนนี้เหรอ ผมแอบเชียร์พี่ตั๊กนะผมดูว่าวันนี้พี่ตั๊กมาแน่ยิงแอบเชียร์พี่ตั๊กผมว่าพี่ตั๊ก
อ่า รอดูรอบต่อไป
ใช่เดี๋ยวผมรอเชียร์ เอาละกำลังจะเริ่มเกมที่สี่ก่อนจะไปเกมท้ายเกมท้ายมีห้าเกมแล้ววันนี้ทั้งหมดมีห้าเกมนี่เกมที่สี่สามคนน่าจะคัดออกอีกหนึ่งหรือไม่อาจคัดออกสองเพื่อให้ไปเหลือรอบท้ายสองสองอันนี้ผมไม่แน่ใจต้องรอดูแอบดูเบื้องหลังเนี่ยดูเบื้องหลังนะดูปิงไซส์เนี่ยซูมไปดู โอ้โหใช่แต่สวยคุณเรียกว่าแล้ว
ได้อะไรไม่รู้ครับแต่ว่าได้เก้าอี้กลับตัวหนึ่งฮะ
ใช่ฮะเอาผมว่าเป็นที่ระลึกไงเพราะว่าครั้งหนึ่งเราเรามาครั้งหนึ่งเรามาฉลองความสำเร็จด้วยกันไงว่าแบบเฮ้ยแปดล้าน
เปิดไงอะ
sub นะแล้วก็เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเราได้มาร่วมเอาเราเป็นหนึ่งในแปดได้มาร่วมความสำเร็จกับพี่ชายนะมันก็เป็นที่ระลึกครับแล้วก็ที่บอกว่าเดี๋ยววัน on air ก็อยากใส่เสื้อนี้ดูดูด้วยว่าโปรโมทให้พี่ชายเพราะว่า พี่เบกเขาทำอย่างที่บอกว่าคลิปที่เขาทำมันมันมันไม่ได้กำไรหรอกครับที่ผมบอกมันมันไม่ได้กำไรแต่อย่างที่บอกว่าเขาทำเอาแบบว่าสร้างความสุขให้คนดูแล้วก็ให้เราแบบว่าได้มาร่วมสนุกกันแบบนี้ผมว่ามันมันมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
ปนดิ
อะไร
เฮ้ย
นี่เอาเสื้อยังไม่พอจะเอาเก้าอี้มาอีก
เอาหมดครับเดี๋ยววันวันที่อันนี้คลิป on air ไปตั้งโชว์เลยแล้วใส่เสื้อด้วย
อ๋อตั้งโชว์เลยผมขออีกนึงได้ไหมตัวนี้นั่งแฮร์
อะไรอ่ะ
stream
ได้ก็ติดตั้งตัวนี้แทนทีมอยู่แล้วเออเออเดี๋ยวเอาไปติดตั้งดิไอ้เหี้ยไปตั้งดิไม่ได้นะเว้ยโปรโมท
อ่าเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดู
รอดูรอบสุดท้าย
เดี๋ยวรอบท้ายกันแล้วว่าเราจะดูว่าระหว่างพี่กายนะครับพี่ปริมแล้วก็พี่ไปใครไอ้นี่เป็นแชมป์ทีนี้ตอนนี้น่าลุ้นแล้วนะเพราะว่าเกมสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวกับความสูงนะต้องแบบว่าวัดดวงผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นโดจากตึกสี่ชั้นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ
สูงไป
เอาสูงไปเฮ้ยแต่เกมท้ายผมขอแอบเชียร์แขกรับเชิญแล้วกันผมว่าสไปโนหนึ่งอ่าเพราะแต่ผมผมผมบอกเขาเก่งเราเชียร์แขกรับเชิญแล้วกัน
สูง รอดูครับ
เพราะว่าปอดีกายกับพี่ปิมเนี่ยเราเจอประจำอยู่แล้วเชียร์แขกรับเชิญแล้วกันอ่ารอดูรอดู
นี่คืออะไรครับพี่ spoil หน่อย
โอ้ยเกมท้ายแล้วครับอันนี้เกมท้ายให้ดูความอลังการที่บอกว่าพี่เบกเขาทุ่มทุนสร้างจริงครับอันนี้ผมผมอยากให้ดู
โอ้โห
ดูดิความทุ่มทุ่มทุนสร้างของพี่ชายผมมาดูดิไอ้เหี้ยมึงดูดิ ไอ้สัตว์ทุ่มทุนสร้างจริงฮะอยากให้แบบเออสนับสนุนแกจริงนะแกทุ่มทุนสร้างมากเลย
อันนี้คือย้ายโลมาจากที่เก่าฮะ
เออไอ้เหี้ยมึงดูดิเกมที่นี่ค่าเช่าสี่แสนนะสี่แสนนะสี่แสนเลยสัตว์สี่แสนค่าเนี่ยค่าเช่าอ่ะ
รอดูครับรอดูรอดู
พี่คนขับอันดับสี่ของโลกครับขับ jet surf jet surf ที่เป็นเป็นแบบ
Jet surf
เฮ้ยแต่จริง
ว่าที่บอกอเมริกาขึ้นบนนี้ทรงตัวแล้วก็ใช้แฮนด์บังคับเร่งคันเร่งอย่างนี้ดูดูดูที่มือนี่ jet surf ปกติพี่บอกว่าขับยากเหมือนกันอันนี้มันไม่เหมือนเจ็ตสกีเพราะว่าถ้าต้องคนขับเบรกหน้ามันจมมันต้องประคองด้านหน้าหน้าหน้าหัวมันไม่จม
ๆจริง
ไม่ออกพี่
บทสรุปนะฮะก็ผมบอกเขาบอกว่าพลิกโผหรือแบบว่ามันแบบว่าเรียกได้ว่ามาแรงแซงทุกโค้งจากจะแพ้จะแพ้กลับมาเป็นคนชนะได้พี่เบมพี่เบมพี่เป็นอะไรนะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์แชมป์เหรอ
พี่เป็นอะไรนะ
เฮ้ยพี่พิมพ์ขับเป็นไรอ่ะ
นี่เป็นยังไงเป็นยังไง
เฮ้ยเดินกระเพกก่อนดีเดินกระเพกก่อนดี
นี่เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยนี่เป็นอะไรอ่ะ
กูบอกเลยดิ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กายหงิด
เด็กบางใหญ่อะเฮกันลั่นนะเนี่ยกูบอกให้ เด็กบางใหญ่นี่หมู่บ้านเดียวกันนี่เฮกันแล้วเข้าหมู่บ้านไปนี่เฮแล้วนะ
หายวันนี้
ไม่บอกว่าพี่พี่ปิมเนี่ยตอนแรกจะโดนจะโดนนะกลับมา แล้วนี่น่าจบแล้วอันนี้นะครับรอดูคลิปเต็มแล้วก็อันนี้เบื้องหลังของผมนะครับรอรับชมกันถ้าชอบอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เดี๋ยวคลิปหน้าจัดไปมัน
อะไรในนี้มีปลาด้วยเหรอ?